สอนท่าจากการ์ตูนเรื่อง lookism ท่าต้องห้ามที่เจ็ดของสมศักดิ์ท่านวดแป้งค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial ในวันนี้หวานจะมาสอนท่าของวาสโกจากการ์ตูนเรื่อง lookism ค่ะ ซึ่งท่าในวันนี้จะเป็นท่าต้องห้ามที่เจ็ดของสมศักดิ์ค่ะ ท่าชื่อท่าการนวดแป้งนั่นเอง เป็นท่าที่วาสโกนะคะ ใช้ตอนที่บุกไปทวงเงินห้าร้อยวอนจากคลับวีวีค่ะ เราไปดูท่าวาสโกกันก่อนเลย ค่ะท่าของวาสโกจากฉากนี้นะคะวาสโกบอกว่าเป็นท่าการนวดแป้งนะคะซึ่งจริงๆแล้วท่านี้ในมวยไทยเขาชื่อว่าท่าบั่นเสียนทศกัณฐ์ค่ะแต่ว่าท่าบั่นเสียนทศกัณฐ์อ่ะจริงๆไม่เหมือนวาสโกทำนะเพราะวาสโกอ่ะเขาเอาขาไปเกี่ยวหนีบคอคู่ต่อสู้ไว้เลยเห็นไหมเหมือนกระโดดแล้วเอาขาเกาะแล้วก็ตีศอกคู่นะคะแต่ว่าบั่นเสียนทศกัณฐ์ของมวยไทยอะค่ะจะเป็นการกระโดดเอาเข่าเนี่ยขึ้นมาวางบนไหล่คู่ต่อสู้แล้วก็ยืดตัว ตีศอกลงนะคะเป็นศอกปักลงที่หัวสองข้างลักษณะนี้ค่ะทีนี้วันนี้วานจะพาทำท่าบั่นเสียนทศกัณฐ์แบบมวยไทยก่อนนะคะแล้วเรามาดูว่าท่าของวาสโก้เนี่ยจะทำได้ด้วยไหมไปดูกันเลย เอาละค่ะท่าบั่นเสียนทศกัณฐ์นะคะเวลาเราใช้งานนะคะคือเหมือนกับเราอ่ะวิ่งไปแล้วก็อาจจะกระโดดตอนกระโดดอ่ะเราอาจจะเอามือจับไหล่คู่ต่อสู้เพื่อช่วยในการส่งตัวให้เราพุ่งขึ้นไปสูงขึ้นนะคะแล้ววางเข่าเข้าไปทาบที่หัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะยืดมือขึ้น ตีศอกลงนะคะท่านี้ รามสูรขว้างขวานเคยสอนไปแล้วนะคะคือมันเกิดเหมือนกับศอกสับนั่นเองนะคะสับลงเหมือนเราขว้างอะไรบางอย่างเราสับลงทีนี้เป็นสองมือเลยขึ้นแล้วลงลักษณะนี้นะคะขึ้นแล้วลงกดศอกเข้าไปที่ศีรษะของคู่ต่อสู้นะคะปักอย่างนี้นะคะทีนี้วานใช้กระสอบทรายตัวนี้นะคะวานไม่มีหัวไหล่คนให้จับเนาะวานจะเหยียบฐานกระสอบทรายไปหนึ่งว่าเหยียบคนเพราะเขาอยู่สูงมากนะคะให้เราฝึกวิธีการกระโดดเอาเข่าขึ้นไปก่อนนะแต่ตัวนี้ไม่มีไม่มีหัวไหล่ให้วางนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะขึ้นประมาณนี้นะคะเอาเข่าขึ้นไปวางนะคะจากนั้นพอเอาเข่าขึ้นได้แล้วนะคะช่วงที่เอาเข่าขึ้นไปทาบแล้วก็ยกมือขึ้น ตีศอกลงไปที่กระสอบทรายนะคะเป็นท่าปั่นเสียงทศกัณฐ์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูท่าปั่นเสียงทศกัณฐ์กันค่ะ เอาละค่ะเมื่อกี้ก็คือท่าบั่นเสียนทศกัณฐ์นะคะที่มาทำกับกระสอบทรายอันใหญ่นะคะทีนี้เรามาลองท่าของวาสโก้กันบ้างท่าวาสโก้เห็นไหมว่าไม่เหมือนบั่นเสียนทศกัณฐ์ที่มันทำนะเพราะว่าวาสโก้ไม่ได้วางเข่าวาสโก้เอาขาคีบคอคู่ต่อสู้เลยค่ะทีนี้วานจะลองกับกระสอบทรายตัวนี้นะคะเพราะว่าเขามีคอข้อลักษณะนี้นะแต่ค่อนข้างตัวสูงสมมุติว่าหัวอยู่นี้แล้วกันเหมือนเราสู้กับคนตัวใหญ่เนาะแล้วก็จะวิ่งมากระโดดขึ้นนะคะแล้วก็เอาขาคีบลักษณะนี้นะคะจากนั้นตีศอกลงแบบนี้นะคะเหมือนท่าวาสโก้เดะเลยเดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งกัน เอาละค่ะแล้วเมื่อกี้ก็คือท่าของวาสโก้นะคะซึ่งมันแอบยากนิดนึงเพราะว่ากระสอบทรายมันแกว่งนะคะวานก็เลยต้องเอามือจับไปก่อนแล้วก็จะคีบแล้วคีบก็คีบไม่สุดเพราะว่าเราตัวเตี้ยไงเราไม่สามารถโดดไปคีบตรงคอคอดมันได้นะคะก็จะเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนึงแล้วก็ต้องดึงมือมา ตีศอกอีกนะคะฉะนั้นวานรู้สึกว่าท่าบั่นเสียงทศกัณฐ์ที่วานทำอันแรกง่ายสุดแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากฝึกตามก็ลองทำดูนะคะแล้วก็อย่าลืม save ตัวเองด้วยนะคะและนี่ก็คือท่าต้องห้ามที่เจ็ดของสมศักดิ์ในวันนี้ค่ะท่าการนวดแป้งของวาสโก้นั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็คือท่าง่ายๆของ lookism ในวันนี้นะคะจะง่ายหรือยากก็ไม่รู้เนาะอาจจะยากก็ได้นะแต่ว่าทุกคนสามารถฝึกฝนได้หมดนะคะไม่ว่าจะยากจะง่ายนะคะขอเพียงตั้งใจนะคะถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้หรือมีคำถามสงสัยอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาถามมาได้เสมอนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานมันก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ